สวัสดียามเช้าค่ะเพื่อนคะ วันอาทิตย์วันหยุด สุดสัปดาห์ วันรายงานสรุปผลงานในแต่ละอาทิตย์นะคะ ความสำเร็จ ความยินดีปรีดาปราโมทย์โชติช่วงชัชวาล บังเกิดขึ้นกับคนที่ขยัน กับคนที่มุ่งมั่นว่าจะทำงานให้สำเร็จ ก็สำเร็จ ตามเป้าหมาย นะคะเพื่อนคะ เป็นกำลังใจให้กันและกัน มีความสุขทุกวัน แม้ว่าจะโดน เรื่องนั้นเรื่องนี้บ้าง เป็นการทดสอบความสามารถ แต่พวกเรา ก็พัฒนาเรียนรู้แล้วก็ต่อยอดไปได้เรื่อยๆทุกอาทิตย์อาทิตย์ ทุกวันฉันมี ความสุขหัวใจ ไม่อยากจะคิดอะไร ในหัวใจเหมือนห้องว่างเปล่า ไม่โกรธไม่แค้น ไม่เกลียดใครให้ใจมองเศร้า ใครว่าอย่างไรช่างเขา ตัวของเรารู้ตัวเราดี ท่องไปเที่ยวไป ให้หมดสิ้นวัน ชาติหนึ่งชีวิตแสนสั้น ขอใช้มันให้ชุ่มชีวี ถ้าหากง่วงไหน สุขกายเข้าถ้าพอมีที ถ้าหากเจ้าของเขามี ต้องขอโทษทีมิได้ตั้งใจ อาจ จะเป็น ชีวิตเสเพล แต่จิตใจไม่เคยเกเร หลอกลวงทำร้าย ใจใคร แต่เรื่องความรัก ใครรอต้องขอเสียใจ ฉันมอบถวายวัดไป พร้อมกับหญิงชายคู่นั้นนานแล้ว นี่คือฉันเองที่อยู่ที่มี เรือนร่างอาจเลอะโลกี ฉันก็มีหัวใจผ่องแผ้ว ไม่ ใฝ่เพ้อฝัน ถึงวิมานชิมพลีเมืองแก้ว หลับได้ครึ่งคืนพอแล้ว ไม่เป็นนกแก้วในกรงของใคร